สั่งสมเพื่อสะสาง สะสางความยึดมั่นถือมั่นสะสางความเห็นแก่ตัว สะสางในสิ่งที่ตัวเองบ่รู้ แหละ คือการคำว่ารู้ธรรมนี่เห็นธรรมนี่มันบ่ได้แปลว่าท่องจำได้หลายเด้ บ่ได้แปลว่า ต้องจำได้หลายๆขนาดจำได้หลายๆแม้กระทั่งว่าตีความหมายได้ถูกต้องก็ตาม เออต้องละอารมณ์ความรู้สึก ของตัวเองออกให้มันได้ต่างหาก เออบ่ได้แม่นว่าศัพท์นี่แปลว่าจังซี่ตีความหมายถูกต้อง ลงความเห็นถูกต้องโอ้มันเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าบ่รู้อารมณ์เจ้าของ เนี่ยจังว่าบ่แม่นว่าเฮาสิมา สั่งสมเพื่อสิให้มันได้ ได้ดีมีเป็น เฮาสั่งสมเพื่อสะสางบ่ได้อิหยังเลยเด้ บ่แม่นว่าสิให้ได้อิหยังจักอันจักอย่างบ่มีเลย แล้วละอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเองที่มันเคยมี มาก่อน มีความรักมีความเกลียดมีความโกรธมีความโลภนั่นแหละหลง วังวนอยู่กับความคิดเห็นเจ้าของเอง เออเว้าอีกอย่างนึงคือว่าเฮาสิมาละความคิดเจ้าของเด้ คนเฮามันเปลี่ยนไปตามความคิด คิดว่าอันนี้ถูกเกิดอารมณ์พอใจในว่ามันถูกก็เลยเว้าไปตามนั้นเฮ็ดไปตามนั้น แต่ว่าคำว่ารู้ธรรมเห็นธรรมบ่ได้แปลว่าท่องจำได้หลายตีความหมายได้ถูก ตีความหมายถูก แต่ว่า บ่ฮู้ว่าอารมณ์เจ้าของนี่ยึดหรือบ่ยึดต่างหากนี่นะ บอกว่าเฮามาสั่งสมเพื่อสะสาง บ่ได้สร้างไว้เพื่อว่าสิได้ให้เอาเพื่อว่าสิให้เป็น สร้างไว้เพื่อปล่อยเพื่อวางทั้งเบิดเลย เป็นหยังคือว่าสั่งสมเพื่อสะสางสั่งสมบุญเสียสละความเห็นแก่ตัวเสียสละในสิ่งที่เจ้าของมีอยู่อย่างเช่นการให้ทานเงินทองสมบัติต่างๆอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยและเครื่องอื่นๆอันเป็นเครื่องประกอบคือเงิน ประกอบเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นสิ่งนี้ขึ้นอย่างเช่นสร้างสถานที่ อันเป็นวัด อันเป็นสถานที่รองรับพระสัทธรรมศาลาขุดบ่อน้ำปลูกต้นไม้ สร้างถนนอันนั้นอันนี้ต่างๆนี่ ให้มันเห็นความลึกเข้ามาในใน ในความยึดมั่นถือมั่นของสองให้มันเห็นความลึก ว่าเฮายังติดตามไปเป็นเจ้าของอยู่บ่ในของท่าน เออเฮายังหวังว่าเฮาสิได้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่บ่ในสิ่งที่เฮา ท่านไปแล้ว ให้ไปแล้ว หรือหวังว่าให้มันได้อันนั้นได้อันนี้อยู่บ่ นี่แหละจึงบอกว่าบ่แม่นว่าสั่งสมเพื่อว่าสิได้ ให้ได้ให้ดีให้มีให้เป็นเด้ เออเพื่อสะสาง ความเห็นแก่ตัว สะสางความคิดเห็นของเจ้าของพร้อม ว่าเฮาคิดผิดหรือเฮ็ดถูกนะ ทั้งเบิดนี่เฮาเฮ็ดเพื่อปล่อยปล่อยวางทั้งเบิด <coughs> คือธรรมดาแหละ ทานที่แรกก็หวัง ให้ได้ให้เป็น ต่อมาทานนี่เป็นตัว ล่อเขามาให้ฟังธรรม เออ เพิ่นก็แสดงแจกแจงอานิสงส์มากมายมหาศาล คำว่าแจกแจงอานิสงส์คนเลยไปหลงในตัวอานิสงส์ถ้าเจ้าทานได้นี่จะสิได้เป็นอันนี้ได้เป็นเศรษฐีมั่งเกิดมาภพใดชาติใดบ่ทุกข์บ่ยากมั่งบ่นั่นบ่นี่มั่งส่วนมากเฮาบ่คอยแจกแจงเรื่องจังซี่ เออเฮาให้ละออกเลย เกิดมาชาติใดเป็นหยังก็สร้างรวยก็ตามทุกข์คือเก่าบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยบ่ เออเจ็บปวดป่วยพลัดพรากจากสิ่งที่รักคือเก่าเนี่ย เฮาจึงว่าแต่ว่าให้ทานทานโดยบ่หวังสิ่งใดบัด เออบ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในทาน บ่มีความหวังผลว่าให้ได้นั่นเป็นนี่อีก และจึงว่าให้สละให้มันขาดออกขาดออก ว่า <coughs> เฮาสิเห็นอารมณ์เฮา ว่า เอ้า ถ้าบ่ทานนั่นถ้าบ่ทานนั่นเพิ่นคือว่าได้บุญจังซั่นได้เป็นนั่นได้เป็นนี่ซั่น นั่นแหละเพื่อสิให้เขามาเห็นคำว่าความยึดมั่นถือมั่นในความอยากได้และอยากเป็น เออ รวมแล้วก็คือแม้กระทั่งว่าการปฏิบัติธรรมก็บ่แม่นว่าปฏิบัติให้มันได้หยังเป็นหยังคือกันเด้ เออบ่แม่นว่าเป็นผู้ใดอภิญญาสมาบัติเป็นผู้ ระลึกชาติได้หูทิพตาทิพแบบนั้นแบบนี้ เออบ่แม่นให้มันได้จังซั่นบ่ได้ให้มันเป็นผู้วิเศษ แต่ว่าล่ะบ่ได้มีอิหยังได้บ่มีอิหยังเป็น เออให้มันเห็น อารมณ์เจ้าของที่ว่ายังละ ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจได้หรือยัง เออ เพื่อว่าสิปล่อยตัวนี้ต่างหาก <coughs> จึงบอกว่าสั่งสมเพื่อสะสาง เพื่อปล่อยเพื่อว่าง เพื่อปฏิบัติธรรมหรือสร้างบารมีมาทั้งเบิด เพื่อสิให้มันได้นั่นได้นี่ก็บ่แม่นอีก มันต้องบ่ได้หยังเลย บุญอันสูงสุดกุศลอันสูงสุด คือบ่ มีบุญ บ่ได้หวังบุญ ว่าจะไปเกิดเป็นนั่นได้นี่เข้าใจบ่ล่ะ ปล่อยให้บัดเลยเออให้เข้าถึงคำว่าบุญจริงๆเถอะนา บุญคือความสงบเย็นถ้าสงบเย็นแล้วแสดงว่าบ่ได้คิดหยังอยากได้หยังหมดความปรารถนาได้บุญ หมด เบิดเลยคนเฮาถ้าบ่มีความหวังบ่มีความปรารถนาแล้วเบิดความปรารถนาแล้ว มันบ่ว่าไปลักไปตีไปกี้ไปปล้นไปฆ่าไผเด้ เออ มันบ่มีอารมณ์ มันบ่มีเครื่อง ล่อให้เฮาไปเอามาเพื่อจาก คนไปหาปล้นจี้ฆ่าลักเงินลักทองหรือว่า ทำได้ทุกอย่าง เพื่อหยังเพื่อสนองตัณหาคือความอยากของเอง เนี่ยอยากในอารมณ์นั่นแหละ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือกามราคะนั่นแหละความยินดีพอใจในรูป ลักษณะท่าทางของบุคคลที่เราพอใจ รสกลิ่นเสียง ของบุคคลที่เราพอใจตัวนี้หนักกว่าหมู่ตัวนี้แหละตัวล่อให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เออตัวเดียวนี่ละ ถ้าผู้ใดละตัวนี้ได้เข้าถึงตัวนี้ได้ เออรู้ทันตัวนี้ได้ก็เป็นอันว่าบ่เกิดอีก นั่นแหละ มันบอกว่า สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะความรักความอะไรเนี่ยมากมายที่สุดตัวนี้ <coughs> เพราะว่ามีความหวัง แต่ว่า อาชีพอาชีพสิเป็นสุจริตโดยทางโลกแต่ว่าอาจจะเป็นทุจริตโดยทางธรรมก็ได้เด้ จากว่าล่ะนี่แหละเพิ่นถึงบอกว่า เออให้ระลึกนึกเบิ่งคักๆว่าเฮาไปติด เฮาไปสร้างเวรสร้างกรรม เออไว้กับสิ่งใด กามราคะความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองชอบ กามะกาเมนี่คือความพอใจของตัวเองเด้กามะกาเมอย่าลืม เออพอใจในรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวเองพอใจยินดีพอใจ แม้นสิเฮ็ดอาชีพ ว่าถูกต้องโดยทางโลกแต่ว่าก็ผิดโดยทางพระนิพพานอยู่นะ นั่นแหละจึงหลายๆอย่างเฮาให้เบิ่งลึกเข้ามาลึกเข้ามา ลึกเข้ามาเห็น ความพอใจของเฮาตัวนี้เองที่เฮ็ดให้เฮานั่นน่ะเฮ็ดได้ทุกอย่างฆ่าคนก็ได้ลักของคนก็ได้ ปล้นจี้ฆ่าชี้ตัวให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินก็ได้กินเหล้าเมายาก็ได้ เออเป็นบ้าเป็นบอดไปก็ได้ได้ทั้งเบิด เฮ็ดผิดเห็นบ่ล่ะ ถ้าว่ากามีนี่ เออ กระทำตามอารมณ์ความยินดีพอใจของตนเด้ บ่แม่นว่าแต่สิไปผิดลูกผัวไผเมียไผเด้ การผิดมันบ่แม่นผิดได้ง่ายๆเด้มันต้องสมยอมยินยอมซึ่งกันและกัน โดยอารมณ์ของของเจ้าของเด้เออบ่แม่นว่าสิไปปั๊มเอาได้ง่ายๆหรือว่าเห็นปั๊บสิเอากันได้โลดก็บ่แม่นเด้ จังซั่นแหละ แต่สิสมยอมหรือบ่ยินยอมก็ซ่างล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เวียนว่ายตายเกิดคือเก่านั่นแหละ เออคือเก่า ทำอาชีพสุจริตบ่ได้ติดคุกติดตารางหยังก็สร้างแต่ว่าเบิ่งอารมณ์ที่เฮายึดอยู่นั่นโลดอีหยังก็ดี เออ มันสุจริตโดยธรรมก็สร้างมันสุจริตโดยโลกก็สร้างบัดนี้เออแต่ว่าถ้ามันบ่ปล่อยตัวนี้ออกอารมณ์ความพอใจในรสแห่งกามนี่เออก็เกิดคือเก่า นะจังว่า บัดนี้เฮาสิควบคุมความ รู้สึกนึกคิดเฮาได้จังใด เออ เมื่อทุกคนตั้ง หรือว่า ตัด อารมณ์ความอยากได้อยากดีบ่แม่นตัดบ่ทันได้ตัดแต่ว่าเห็นจริงตามความเป็นจริงซะก่อนคือสัมมาทิฏฐิเออแล้วก็มาเห็นว่ากูนี่บ่อยากเอาหยังอีกแล้วกูบ่อยากได้อิหยังกูบ่อยากเป็นอิหยัง แต่ว่าอารมณ์มันยังเกี่ยวอยู่เด้ ความเห็นนี่ถูกต้องตรงความเห็นนี่ตรง ตรงว่าต้องเป็นจังซี่ต้องเฮ็ดแบบนี้แต่เฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้จังสิเป็นแบบนี้ เออนี่แหละคือความเห็นถูกต้องตรงโดยชอบธรรม เป็นสัมมาทิฏฐิจังซี่แต่ว่าอารมณ์มันยังมีอยู่นี่เฮ็ดจังใดเฮาสิระงับอารมณ์ได้ นี่ต่างหาก เฮาต้องฝืนมัน คือการอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ อยู่ดูเข้าดูเข้ามันก็เกิดความเคยชิน เออทำความรู้สึกนึกคิดอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเฮ็ดไปเถอะ เออคำว่าละนี่คือมันลืม มันลืมคิดถึงไหม มันลืมคิดถึง เออจิตบ่มีหม่องตั้งจิตคือความจำแน่คือ สังขารแน่คือเบิดทุกอย่างในหั่นแหละ จิตก็เลย มันก็ลืมมันลืมคิดฮอดผู้นั้น ลืมคิดฮอดบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาพอใจไหมอยู่กับลมดูเข้าดูเข้า มันก็บ่คิดฮอดแต่มันก็เกิดความเคยชินเข้าชินเข้า ความคิดเฮาเลยเลยบ่ได้ไปถึงหม่องใดบ่ได้ไปติดไปชินกับผู้ใด นั่นล่ะจังซั่นแล้วเมื่อบ่ติดบ่ชินแล้ว มโนภาพ นึกและจินตนาการให้ก่อเกิดมันก็เกิดบ่ได้วิญญาณในความรู้สึกอันเป็นที่พอใจและบ่พอใจมันก็เกิดบ่ได้เออก็เรียกว่าดับวิญญาณก็แม่นเรียกว่าดับสังขารก็แม่นเออดับคิดก็แม่น เนี่ย